วันนี้ขอเสนอเมนู ไข่ลูกเขยจ้า เฮ็ดง่ายๆสไตล์น้องมด รสรินเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็ต้มไข่ก่อนเด้อจ้า ต้มไข่ ไข่ก็แล้วแต่ความชอบเด้อ อันนี้เฮ็ดก็เบิ่งสูตรมาหลายเจ้าอยู่จ้ะนี่ ก็มาปรับเปลี่ยนเอาแบบอันใดมันเฮ็ดง่ายง่ายก็ เราก็มาลองเฮ็ดเบิ่งจั่งซี้จ้ะ อันนี้ครั้งแรกเด้อจ้ะนี่ ไข่ลูกเขย ทำครั้งแรกจะออกมาเป็นจั่งใด รอชมกันเลยจ้า นี่แหละ ทอดไข่ก่อน ขั้นตอนที่สองนี่ ขั้นตอนที่สองจ้ะ ขั้นตอนแรกนี่คือต้มไข่ให้มันสุกก่อน แล้วเราก็มาทอดจ้ะ เราสิใช้เตาถ่านนี่ล่ะ หลังจากที่เรานึ่งข้าวนึ่งน้ำเสร็จแล้ว ก็เหลืองก็จะได้ที่แล้วล่ะ อืม ทอดไปเรื่อยๆ หม้องถูกก็จนไหม้เลยนี่ หม้องถูกกระเดานี่ มันสิได้ เวลาเรายำมันสิได้เหนียวเหนียวนุ่มนุ่มเนาะ เห็นบ่ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว พูดถึงว่ามัน นี่ก็ให้มันได้แล้ว ปิ้นทางกลับทางเนาะ ไข่ สไตล์น้องมดเด้อนี่เด้อ เฮ็ดสูตรไผสูตรมัน แต่ก็เบิ่งสูตรนำเขาเจ้ามาล่ะ มาปรับใช้เป็นสูตรเจ้าของ เฮ็ดง่ายง่ายที่สุด ทอดไข่มันได้ก่อนจ้ะ ไข่ได้แล้วล่ะ ไฟก็อ่อนอ่อนเดะ อ่อนลงอ่อนลง ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเจียวหอมหัวแดงจ้ะ หอมหัวแดง เพิ่มความหอม กลมกล่อมนะคะเนาะ เจียวจนได้ที่พู้นล่ะจ้ะนี่ ไข่เราก็นำมาผ่าครึ่งจ้ะ นี่มาผ่าครึ่งให้มันกินง่าย นี่ ได้แล้วนี่ประมาณนี้ น้ำมะขามเปียกจ้ะ เฮ็ดน้ำ หลังจากที่กรองกรองเสร็จแล้วจ้ะ เราก็มาเคี่ยว เคี่ยวก่อนแล้วค่อยเอาน้ำตาลออกมาใส่จ้า เราบ่มีน้ำตาลอันนั้น เราก็ใส่น้ำตาลทรายขาว เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว น้ำตาล น้ำปลา ต่อไป เราก็จะเอาอันนี้มาโรย กระเทียม หอม หอมแดงที่เราเจียวไว้แล้ว มีพริกทอด นี่ น้ำ มาราด จะเป็นแบบไหน แซ่บบ่ สีสัน ตามด้วย นี่ นี่ เรียบร้อยจ้ะ